บนโซเชียลแชร์ว่าโอโซนคือออกซิเจน 3 เท่า ช่วยให้เซลล์กลับมาดีขึ้นเหมือนทำสเต็มเซลล์ใหม่ เชื้อโรคและเซลล์มะเร็งจะพ่ายแพ้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ ที่แชร์ประโยชน์ของโอโซนนี่จริงเหรอครับ
โอโซนเป็นแก๊สพิษครับ โอโซนเนี่ยสามารถที่จะทำลายเนื้อเยื่อมากกว่าที่จะสร้างเนื้อเยื่อด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ใกล้ๆกับแก๊สโอโซนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแสบจมูกเพราะว่าโอโซนเนี่ยมันไปทำลายเนื้อเยื่อที่โพรงจมูกของเรา
เขาบอกในทำนองว่าเมื่อออกซิเจนยังมีประโยชน์โอโซนนี่ยิ่งกว่าคือมีออกซิเจน 3 เท่า
เรื่องนี้น่าจะเป็นความเข้าใจผิดครับเพราะหลายคนเห็นสัญลักษณ์ของออกซิเจนมันเป็น O2 แต่พอมาเห็นสัญลักษณ์ของโอโซนเป็น O3 ก็คือมีออกซิเจน 3 อะตอม จริงๆแล้วออกซิเจน 3 อะตอมไม่ได้หมายความว่าจะมีประสิทธิภาพดีกว่าออกซิเจนดีขึ้น 3 เท่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่จริงเป็นความเข้าใจผิด
เขาบอกว่าโอโซนช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือด
เป็นไปไม่ได้ครับโอโซนเนี่ยครับจะเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยผ่านทางระบบทางเดินหายใจเท่านั้นแล้วก็จะผ่านปอดผ่านขั้วปอดผ่านถุงลมมันอาจจะแทรกซึมเข้าไปในเส้นเลือดของเราได้แต่ว่ามันคงจะไม่ได้ซึมผ่านผิวหนังอะไรขนาดนั้นถ้าเราสูดโอโซนเข้าไปเนี่ยครับตัวโอโซนเนี่ยมันจะทำลายเนื้อเยื่อระหว่างทางในทางเดินหายใจของเราตั้งแต่โพรงจมูกเข้าไปสู่หลอดลมอะไรอย่างนี้เลยมันก็จะถูกทำลายไปตามปริมาณที่มันได้รับ
เขาบอกว่าเซลล์มะเร็งแพ้ออกซิเจน แล้วโอโซนนี่คือออกซิเจนตั้ง 3 ตัว
อันนี้เป็นไปไม่ได้ครับโอโซนไม่สามารถจะเอามารักษาโรคมะเร็งได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าโอโซนเนี่ยเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเราเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะไปถึงเซลล์มะเร็งที่อยู่ในส่วนต่างๆของร่างกายได้แน่นอน
เขาบอกว่าให้หายใจลึกๆ เอาออกซิเจนเข้าในตัวนานๆ
การหายใจลึกๆน่าจะเป็นการเพิ่มปริมาณออกซิเจนให้กับเซลล์ต่างๆในอากาศส่วนใหญ่ก็จะมีโอโซนอยู่แต่มีอยู่ปริมาณน้อยมากโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้อยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมีแค่บางช่วงเวลาเท่านั้น
เขาบอกว่าโอโซนทำให้เชื้อโรคตายได้
โอโซนกับเชื้อโรคอะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับออกซิเจนนะครับโอโซนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นแก๊สพิษแล้วมันทำการ oxidize ทำการทำลายไอตัวเชื้อโรคต่างๆเนี่ยให้มันตายได้แม้กระทั่งหลอดลมของเราหรือทางเดินหายใจของเราทำลายเชื้อโรคแล้วก็ทำลายทางเดินหายใจของเราได้เหมือนกันครับ
แถมโอโซนยังแก้กลิ่นเหม็นอับ
โอโซนเนี่ยทำลายหรือฆ่าเชื้อโรคได้จริงบางทีกลิ่นเหม็นๆเนี่ยมันอาจจะเกิดจากแบคทีเรียอาจจะเกิดจากเชื้อราพอเราใส่โอโซนในความเข้มข้นในระดับหนึ่งที่ทำให้เชื้อแบคทีเรียเชื้อราเนี่ยมันตายได้มันก็ทำให้กลิ่นต่างๆที่เกิดจากแบคทีเรียเชื้อราเนี่ยมันหายไปแต่ถ้าเราให้โอโซนเนี่ยมากกว่าความเข้มข้นที่มนุษย์จะรับได้หรือสัตว์เลี้ยงจะรับได้เนี่ยก็อาจจะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสัตว์ที่เลี้ยงอยู่ในห้องได้
เขายังแนะนำการแช่น้ำโอโซน
จริงแช่น้ำโอโซนผมว่า ตัวโอโซนเนี่ยมันสลายไปค่อนข้างเร็วมาก การที่จะมีโอโซนอยู่ในน้ำโอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยน้อยมาก แล้วก็การแช่โอโซนในน้ำถึงมันจะมีโอโซนเหลืออยู่ในน้ำจริงๆ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยต่อสุขภาพใดๆทั้งสิ้น ไม่ควรใช้น้ำโอโซนในชีวิตประจำวันเลยครับ เพราะว่าโอโซนเนี่ยสามารถจะทำลายสิ่งต่างๆ รอบตัวมันได้ ทั้งเชื้อโรคทั้งสีต่างๆ แล้วก็ทั้งผิวหนังของเราด้วย ยิ่งเอาไปใช้กับหน้า ยิ่งเอาไปใช้กับผิวหนังที่เป็นแขนเป็นมืออะไรเงี้ย มันก็ทำให้ผิวหนังเราเสื่อมสภาพได้
จริงๆ แล้วการสร้างโอโซนเพื่อใช้งานมีอยู่แล้วในบางอุตสาหกรรม หรือห้องปฏิบัติการครับ แต่วัสดุและอุปกรณ์ต้องเหมาะสมด้วย เพราะอย่างที่ย้ำโอโซนคือก๊าซพิษ
การปะโอโซนลงไปในน้ำเนี่ยมันก็มีตั้งแต่เอาไปทำลายสี สามารถทำลายสีในน้ำได้ สามารถทำลายเชื้อโรคในน้ำได้ ในระดับอุตสาหกรรมที่มีการออกแบบอย่างถูกต้องเนี่ยมีการใช้โอโซนอยู่แล้ว เพื่อทำลายสารที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำ
ดังนั้นสรุปแล้วที่แชร์ว่าโอโซนคือออกซิเจน 3 เท่า ช่วยให้เซลล์กลับฟื้นคืนมานี่เป็นยังไงครับ
ไม่จริงครับ ไม่ควรแชร์ต่อเลยครับ เรื่องนี้โอโซนเป็นแก๊สพิษ การใช้โอโซนเนี่ยจะต้องใช้โดยการหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงกับมนุษย์ เพราะว่าโอโซนเนี่ยมันสามารถทำลายทั้งผิวหนังทั้งระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ได้ดังนั้นการใช้โอโซนเนี่ยต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง
ข้อมูลที่ดูเหมือนจะเข้าใจได้หลายครั้งก็อาจยิ่งทำให้เข้าใจผิด ถ้าคิดตีความไปเองโดยไม่สนใจข้อเท็จจริงนะครับสำหรับท่านที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็ง ชัวร์ก่อนแชร์มีหลากหลายเนื้อหาให้ท่านศึกษา เพื่อจะรู้ทันสารพัดข้อมูลเท็จครับ อย่าลืมเข้าไปดูใน YouTube และกดติดตามเพื่อจะรู้ทันทีที่มีคลิปใหม่นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม